สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่สดๆ ร้อนๆ มาคุยกันหน่อยครับ เรื่องของเชลซีที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก 2025 มาหมาดๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ ค่ะ ชนะเรอัลเบติสไปขาดลอย 4-1 ที่โปแลนด์
ครับ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่แชมป์เดียว แต่มันทำให้เชลซีสร้างประวัติศาสตร์ไปเลย
ใช่ค่ะ สร้างประวัติศาสตร์จริง ๆ เพราะกลายเป็นสโมสรแรกเลยนะคะ ที่ได้แชมป์ยุโรปรายการหลักของยูฟ่าครบทั้ง 4 ถ้วย
โหครบเลย ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกคัพวินเนอร์สคัพที่ยกเลิกไปแล้ว และก็นี่คอนเฟอเรนซ์ลีก
ถูกต้องค่ะ ครบเซตเลยจริง ๆ
วันนี้เราเลยอยากจะมาแกะรอยชัยชนะครั้งนี้กันหน่อย ว่ามันเป็นมายังไง ดูเกมในสนามปัจจัยสำคัญ ฟอร์มของโคลพาลเมอร์ที่แบบว่าโดดเด่นมาก
ค่ะ รวมถึงมุมมองของโค้ชเอนโซ มาเรสกาด้วย แล้วก็ความหมายจริง ๆ ของการเป็นทีมแรกที่ทำได้แบบนี้
เริ่มที่เกมก่อนเลย ตอนแรกนี่แฟนเชลซีอาจจะมีใจหายใจคว่ำนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าแค่ 9 นาทีแรกเองเรอัลเบติสออกนำก่อนเลยจากเอซอนซูลี่
อิสโก้จ่ายสวยด้วยนะจังหวะนั้น
ค่ะ คมมากทำมาช็อกไปเหมือนกันตอนนั้น
คือรูปเกมครึ่งแรกก็ดูเหมือนจะติดติดขัดขัดๆนะครับ
ใช่ค่ะ ยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่
แต่พอครึ่งหลังนี่สิครับ เหมือนหนังคนละม้วนเลย จุดเปลี่ยนจริง ๆ น่าจะเป็นลูกยิงของเอนโซเฟอร์นันเดสนาที 65
อือหือ ลูกนั้นสวยจริงค่ะ ยิงไกล ตีเสมอ 1-1 ปลุกทีม ปลุกกองเชียร์เลย
และโมเมนตัมก็มาเลย หลังจากนั้นแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ อีกแค่ 5 นาที นิโคลัสแจ็กสันก็มายิงให้เชลซีพลิกนำ 2-1
จังหวะนี้ต้องชมคนจ่ายด้วยโคพาเมอร์
แน่นอนค่ะ แอสซิสต์คมกริบเลย แสดงถึง vision มาก
แล้วพอขึ้นนำเกมก็เหมือนจะเข้าทางเชลซีมากขึ้น
ๆ คุมได้ดีขึ้นเยอะค่ะ จนมาได้ประตูที่ 3 จากซานโชนาที 83
หลุดเดี่ยวไปยิงเลย
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไกเซโดช่วงทดเจ็บ จบที่ 4-1
แสดงว่าการแก้เกมครึ่งหลังนี่ได้ผลจริง ๆ ความเด็ดขาดก็ต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ต้องชมมาเรสกาเรื่องแก้เกมเลย ส่วนเรื่องความเด็ดขาดนี่ อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงมาก ๆ ก็คือโคพาเมอร์
โอ้คนนี้แน่นอนฟอร์มนัดชิงนี่คือแบบแบกทีมจริง
ไม่ใช่แค่ 2 แอสซิสต์นะคะ แต่คือการขับเคลื่อนเกม การสร้างโอกาสต่างๆ นี่คือเด่นที่สุดในสนามวันนั้นเลย
ๆ ทั้งฤดูกาลเลยนะ ไม่ใช่แค่นัดนี้ สถิติรวม 24 ประตู 13 แอสซิสต์นี่มัน
สุดยอดมากค่ะสำหรับเด็กอายุ 22 คือกลายเป็นหัวใจในเกมรุกของทีมไปแล้วจริง ๆ
ทั้ง vision เทคนิคความนิ่งคือเกินวัยไปเยอะเลย
การย้ายมาจากแมนซิตี้นี่คือเป็นการตัดสินใจที่ถูกจุด มาก ๆ เลยนะคะสำหรับเขาแล้วก็สำหรับเชลซีด้วย
คุ้มค่าทุกปอนด์จริง ๆ ครับ
นอกจากนักเตะแล้วอีกคนที่มีส่วนสำคัญก็คือผู้จัดการทีมเอนโซ มาเรสกา
ใช่ครับ ฟังที่เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมก็ดูนิ่ง ๆ นะ ดีใจแต่ก็ยังบอกว่า ครึ่งแรกยังไม่ดีพอ
ค่ะ แต่ก็ชมลูกทีมที่ตอบสนองได้ดีในครึ่งหลัง แล้วก็พูดถึงแฟนบอลด้วยนะ ว่าสมควรได้รับสิ่งนี้ รอคอยกันมานาน
มีพูดถึงเรื่องการลงทุนของสโมสรด้วย บอกว่าหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ดูเป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจความกดดันดีนะคะ
การที่เคยเป็นผู้ช่วยเป๊ปกวาร์ดิโอลามานี่อาจจะเริ่มเห็นสไตล์บอลแบบคิดเร็วทำเร็วในทีมเชลซีมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ เริ่มมีทรงมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็มาถึงประเด็นใหญ่สุดเลยคือการสร้างประวัติศาสตร์
ค่ะ การเป็นทีมแรกที่คว้า 4 ถ้วยยุโรปหลักได้ครบหมดเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่ถ้วยแชมป์นะคะ
มันเหมือนกันตอกย้ำสถานะอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือมันยืนยันเลยว่าเชลซีเป็นสโมสรระดับมหาอำนาจของยุโรปจริง ๆ ที่แบบว่าคว้าแชมป์ได้ต่อเนื่องในหลายๆ ยุคหลายๆ รายการ
และยุ่งมาทำได้ในช่วงที่คนมองว่าเป็นยุคเปลี่ยนผ่านกำลังสร้างทีมใหม่นี้ยิ่ง
ยิ่งส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากค่ะ ว่าพวกเขากำลังจะกลับมา
สรุปแล้วชัยชนะครั้งนี้ของเชลซีมีเรื่องราวเยอะมากจริง ๆ ตั้งแต่การ comeback ฟอร์มพาล์มเมอร์ วิสัยทัศน์มาเรสกาจนถึงประวัติศาสตร์ 4 ถ้วย
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าโคล พาลเมอร์จะกล้าวไปเป็นผู้เล่นที่ทีมขาดไม่ได้เลยจริง ๆ หรือเปล่า
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าติดตามกันต่อไปใน